ช่วงนี้พาทุกท่านมาเที่ยวชมบูธ Stallion ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 37 ครับ หลังจากที่ Stallion ได้สร้างปรากฏการณ์ถล่มทลายกับยอดขายรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกตระกูลเซนทอร์ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา และได้สร้างตำนานความยิ่งใหญ่นะครับด้วยการพาแบรนด์ Stallion ของคนไทย ไปเปิดตัวรุ่นเซนทอร์สยามที่งาน EICMA Show อิตาลีเมื่อปลายปี 2558 ที่ผ่านมา และในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ อีกมากมายหลายรุ่นนะครับพิธีการเปิดบูธเริ่มต้นขึ้นโดยคุณเจริญลาภล้นเหลือหลาย ประธานกรรมการบริหารของบริษัท Power Stallion จำกัด ได้กล่าวเปิดบูธอย่างเป็นทางการนะครับและมีการพูดถึงรถรุ่นต่างๆ ตั้งแต่ Centaur 400 นะครับรวมถึง Centaur 250 Cafe รุ่นใหม่ล่าสุด และรุ่น Centaur Tracker นะครับที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้อย่างเป็นทางการ นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีรุ่น VTR 125 มินิสปอร์ตขนาดเล็กนะครับที่ได้มีการเปิดตัวครั้งแรกในงานครั้งนี้เช่นกัน จากนั้นได้มีการเชิญคุณอาริรัตน์ศรีประทาย CEO ของ Power Stallion ได้ขึ้นกล่าวเปิดบูธอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งการเปิดบูธของ Stallion ในปีนี้ต้องบอกเลยครับว่ามีความหลากหลาย มีความแปลกใหม่ รวมถึงมอเตอร์ไซค์ที่มีการตกแต่งอย่างสวยงามในสไตล์ของสปอร์ตคลาสสิกครบทุกรูปแบบและขนาด CC ตั้งแต่ 150 จนถึง 400 cc ครับ จากนั้นก็เป็นการทำหมู่ร่วมกันของคณะผู้บริหาร Stallion พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรตินะครับรวมถึงสงกรานต์ The Voice พรีเซนเตอร์ชื่อดังที่กำลังมาแรงในขณะนี้นะครับ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับกระแสรถสปอร์ตคลาสสิกนั้นมาแรงอย่างมาก ซึ่ง Stallion ได้มีการแนะนำรถรุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดตั้งแต่ Centaur Cafe และ Centaur Classic จนถึงวันนี้ครับนี่คือ Centaur Tracker อีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่จะมาเสริมตลาดให้กับรถในตระกูล Centaur เครื่องยนต์ 150 cc นะครับในโครงสร้างตัวถังชุดเดียวกัน ถังน้ำมันนั้นเป็นทรงของคาเฟ่ฝาครอบข้างเป็นของรุ่นคลาสสิก เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัว โดยมีลักษณะของตัวรถเป็นสไตล์ของ Tracker กึ่งกึ่งวิบากครับ และรุ่นที่สร้างความตกตะลึงในงานครั้งนี้ก็คือ Centaur Cafe 250 cc คันนี้นี่เอง นี่คือมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกขนาด 250 cc เครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ Single Overhead Camshaft บล็อกใหม่ล่าสุด ที่มาในโครงสร้างตัวถังนะครับของรุ่น Centaur 150 cc แต่เป็นการเพิ่มรุ่นเพิ่มขนาด cc เข้าไป ให้พลังแรงม้าและแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและมีการดีไซน์เบาะนั่งใหม่ ล้อแม็กหน้าหลังรวมถึงท่อเมกะโฟนสไตล์นิยมในขณะนี้ และคันนี้ก็คือ Centaur Tracker อีกสีหนึ่งครับที่ออกมาควบคู่กันกับ Centaur Tracker สีแดง ส่วนคันนี้ก็คือ Centaur 400 นะครับสปอร์ตคลาสสิกเครื่องยนต์ 400 cc ที่มาด้วยราคา 115,000 บาท สร้างความฮือฮาอย่างมากในขณะนี้ และรุ่นนี้ครับเซนทอร์สยาม รุ่นที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับ Stallion เป็นอย่างยิ่งในงาน Top Thai Brand สุดยอดแบรนด์ไทยนะครับที่ได้รับการคัดเลือกไปโชว์ในงานครั้งนั้น โดยมีพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มอบลายเซ็นไว้บนถังน้ำมัน เป็นกำลังใจให้กับแบรนด์ไทยสู่แบรนด์โลก นับเป็นเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ของ Stallion แบรนด์คนไทยนะครับสำหรับเซนทอร์สยามนั้นในขณะนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่ายอดขายถล่มทลายผลิตไม่ทันขาย นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่มีการออกแบบขึ้นเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีการแนะนำรถมินิสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด ที่มีชื่อว่า VTR 125 ครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์มินิสปอร์ตขนาดเล็ก ในสไตล์ Naked Bike เครื่องยนต์ 125 cc สูบนอน จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ไฟหน้า LED ไฟเลี้ยวไฟท้าย LED รอบคัน ชุดเรือนไมล์แบบดิจิตอลทรงกลมนะครับแตกต่างจากรถทุกรุ่นที่ผ่านมา แฮนเดิลบาร์ทรงกว้าง ขับขี่ง่ายในสไตล์ของมินิไบค์โดดเด่นด้วย upside down หน้านะครับกระบอกสีทอง รวมถึงวงล้อหน้าหลังสีทองเช่นกัน นี่คือรถมอเตอร์ไซค์มินิสปอร์ตขนาดเล็ก 125 cc ที่มาในแบบดีไซน์ไม่เหมือนใคร และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ มาด้วยราคาเพียงแค่ 55,900 บาท นี่คือมอเตอร์ไซค์มินิไบค์ของคนไทยอย่างแท้จริงครับ เอาละครับ เวลาของรายการก็หมดลงแล้ว คงต้องกล่าวย้ำเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียว ที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว ผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนต้องกล่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ